สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณหนูdk กันนะคะ วันนี้จะมาให้ดูสตรอเบอรี่กับผัก อยู่รอบๆบ้านนะคะ สตรอเบอรี่กำลังจะ ออกดอกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ได้โทรศัพท์มาใหม่ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอ ลง นะคะ รอดูนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ซื้อมายังไม่ได้แยกใส่กระถางนะคะทุกคน ดูไว้นะคะนี่ สวยไหมคะ เดี๋ยวดอกก็ออกก็สวยนะคะ นี่อันนี้ก็ซื้อ มาก็ปลูกไว้อยู่ค่ะ ดูนะคะสดใสไหมคะ สวยกำลังบานพอดีเลยค่ะ ดูนะคะสดใสมาก สีแบบสีสดใสจัดจ้า อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงกระถางนะคะ นี่ สีแบบ สดมากค่ะ ดู แบบโอ้ย นี่นะคะ ซื้อมาราคาถูกๆเองค่ะ สวยไหมคะ นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้สีแบบ ชัดเด่นมากค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ดู นะคะ อันนี้อยู่ตรงนี้อีกลืมบอก นี่ อันนี้เหี่ยวแล้วแหละ อันนี้ก็สวยอยู่ อันนี้ก็ทำใส่กระถางเดี๋ยวเอาไปใบหน้าบ้าน นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคนเด้อ สวยไหมคะ ดูนะคะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้มาดูในติวหูนะคะ โอ้ยเปิดไม่ได้ลมมันแรง อันนี้ ส้มของเราสุกแล้ว เดี๋ยวจะเก็บกินแล้ว นะคะ อันนี้ ผักชีกำลังโตนะคะ ผักชีกำลังโตสวยงามค่ะ สวยมาก สวยมากๆค่ะ ในกวางตุ้งกับสตรอเบอรี่เราตัดไปกินเยอะแล้ว กินไปวันนั้นผัด อร่อย อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วแหละค่ะ ดูนะคะ ส่วนผักเราเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ วันนี้ก็ลงคลิปนิดหน่อยไปก่อนนะคะ เพราะว่าได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ยังไม่ได้ติดฟิล์ม ติดอะไรแบบเนี้ยมันก็เลย ไปนี่นะคะต้นหอม อันนี้ผักของฝรั่งเขาเราไม่รู้จัก ส่วนอันนี้จะเป็น ผักขึ้นช่ายจ้ะขึ้นช่ายที่ใส่ยำอะ ใส่ยำก็ซื้อมาสองนี่แหละ ลาดิสยังไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะให้มาดู ที่เราเพาะกวางตุงที่เป็นดอกเหลืองนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยอะ ดูนะคะ ดูไว้ค่ะ นี่ เยอะมากค่ะ ดู นี่นะคะ ขึ้นต้นเล็กๆๆได้2 อาทิตย์แล้วจ้ะ กำลังขึ้นสวยนะ ดู สวยมากเดี๋ยวจะพาไปดู แอปเปิลนะคะแอปเปิล <coughs> ดอกแอปเปิลก็ สวยนะคะทุกคนสวย สวยมาก น่าจะติดลูกอยู่นะซื้อมาปีที่แล้วจ้ะ อันนี้ต้นแพรได้ต้นพลัมต้นแพรอะไรนี่แหละ ต้นลูกพลัมจ้ะ นี่อันนี้ส่วนอันนี้เป็นแพรอยู่ตรงนี้ นี่นะจ๊ะ ส่วน เชอรี่นะจ๊ะเชอรี่กำลังจะเป็นลูกนะจ๊ะ ที่ว่าออกดอกตอนนั้นนะตอนนี้ก็เป็นลูกแล้วจ้ะ เป็นลูกแล้ว แต่ว่ามันเหมือนจะเน่ายังไงไม่รู้ เพราะว่าอากาศมันหนาวเกินค่ะ ส่วนอันนี้ ก็เป็นลูกไอ้นี่นะจ๊ะทุกคน ดูนะจ๊ะ นี่ลูกกลมๆติดแล้วซื้อมาอีกต้นหนึ่งจะเป็นสีม่วงๆยังไม่ได้ปลูกอันนี้ ก็คล้ายๆกันนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะซื้อมาแค่นี้แหละสตรอเบอรี่เราก็แขวนไว้แบบนี้ดูนะจ๊ะทุกคนดู เราก็แขวนไว้นั่นแหละจ้ะ นี่ โอ้ยขึ้นงามมาก งาม งามอีหลี นี่ กระถางนี้งามอีหลี นี่นะจ๊ะอันนี้ที่ หนูเพาะวันนั้นนะจ๊ะนี่ เพาะไว้ลองดูมันก็ขึ้นสวยอยู่นะ นี่มันก็ขึ้นสีสันสวยอยู่มันกำลังงอกขึ้นมาใหม่ เต็มไปหมดเลย ดูนะจ๊ะทุกคนโอ้ยไตกินหรือเปล่านะ นะจ๊ะมีแค่นี้แหละจ้า เพราะว่า <coughs> เรียนแล้วตอนนี้ก็ไม่สบาย ไม่สบายด้วยดูดอกไม้อันนี้ไปก่อนนั่นน่ะยังไม่ได้ปลูกเหมือนกันน่ะ นี่นะจ๊ะ นี่ก็สวย ดอกอันนี้ก็สวยปีที่แล้วไม่ออกดอกปีนี้ลงดินแล้วก็ออกดอกเลยโอ้ยลมแรงพัดลูกนกของหนูปลิวหมดเลย นี่นะจ๊ะอันนี้ดอกกุหลาบใบอ่อนจ้ะใบนิ่มจ้ะ ส่วนอันนี้กุหลาบที่ซื้อมาวันนั้น ทำกัน2 คนสามีนี่แหละจ้า ขุดเองอะไรเองไป นั่นแหละจ้า นะจ๊ะบรรยากาศที่บ้านใบไม้เขียวจีสดใส ดูโอ้ สวยมาก นกร้องเต็มไปหมดเลย นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน ลมแรงมากเลย ไม่สบาย เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ลาไปด้วยดอกไม้สวยๆ นะคะทุกคน นะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย กราบสวัสดีค่ะ